ต่อกันที่อีกหนึ่งวงการเพลงกันบ้างดีกว่า หนุ่มน้อยคนนี้ที่จะมาช่วยสร้างสีสันให้กับ Small Talk นะคะ นั่นคือหนุ่มเต๋าค่ะ เศรษฐพงศ์ค่ะ ล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อืม
ถ่าย เอ็ม วี อ่าตัวอย่างเพลงใหม่ล่าสุดของเขา
อืม ก็เมื่อกี้ก่อนจะเข้ารายการ Small Talk เนี่ย ก็มีคลิปนู่นนี่นั่นสัมภาษณ์น้องเต๋ามาแล้วเราเบาเล็ก
อืม
ๆ ให้ดู
อ่าใช่แล้วนะคะ
นะครับ
ไปดูกันค่ะกับซิงเกิลนี้ค่ะ ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงเรามีเบื้องหลัง เอ็ม วี ที่มีนางเอก เอ็ม วี อย่างออมสุชามาประกบด้วยไปดูกันค่ะ
สัญญาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ไปชมครับ
ครับตอนนี้ก็มาอยู่กอง เอ็ม วี ของเพลงใหม่ของเต๋านะครับ ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงและนี่ก็นางเอกของผมนะครับพี่ออม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นพี่เป็นพี่
<laughs>
นี่นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ไม่เยอะไม่เยอะครับ วันนี้ก็มาถ่าย
<laughs>
เอ็ม วี ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยครับ
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอ รู้ว่าอีกนานเท่านานแม้ว่าเธอ เลือกที่จะลืมฉัน แต่ฉันไม่ลืมเธอ
เราเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบว่ามีความสามารถ เพราะว่าเราดูหนังเขาแล้วว่าอ๋อสบายแล้วเล่นกับเต๋าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบว่า เรารู้สึกว่าคือเขาเป็นแบบน่ารักอ่ะแบบร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ยเล่นเล่นหนังก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะพี่ออมเขาผมติดตามผลงานเขาอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ชื่นชอบผลงานเขาอยู่แล้วเขาแสดงเก่งมาก แล้วก็ตัวจริงน่ารักมากสวยด้วยนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่พี่ออมมาเล่น เอ็ม วี ให้นะครับผมก็ผมเชื่อว่า เอ็ม วี เนี่ยจะน่าดูขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าเลยนะฮะ
อ๋อ นี่มันช่วงอวยกันเองเหรอคะ อะไรเนี่ย
<laughs> ไม่เราเราอยากให้แฟนๆติดตามจริงสวยจริงสวยจริงครับ แล้วก็สถานที่สวยมากครับผม
เทคนิคอะคะเราก็อินไปกับเรื่องแล้วก็ฟังเพราะเราก็ฟังเพลงไงเพลงเขาก็ช่วยบิวเราเราก็เปิดเพลงตลอดแล้วก็เอ่ออินซึมซึมไปกับเนื้อหาของเพลงแล้วก็แบบเหมือนก็พยายามแบบเชื่อว่าเขาเป็นคนรักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกจินตนาการไงนึกจินตนา
<laughs> จินตนาการจินตนาการถึงถึงจุดจุดจุดนะฮะผมก็ก็แต่ว่าก็เล่นกับพี่ออมมาแหละ <laughs> เล่นกับพี่ออมมาแหละก็คือคือเราก็
เออเออเออ
ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรสื่อสารกันอยู่แล้วเพราะเราเราเราจะไปนึกหน้าคนอื่นมันก็ไม่ใช่ไงเราก็ต้องเล่นกับคนที่อยู่ตรงหน้าเราอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม อ่า
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยฮะเมื่อกี้นี้อย่างนี้เลยครับคือแบบ
อ้า เหรอ <laughs>
ช่วยได้เยอะมากมากมากเลยก็คือแบบสบายแล้วสบายแล้วสบายแล้วอะไรเงี้ยในในในการถ่ายทำครั้งนี้ครับ
โอ้โห
การเล่น เอ็ม วี นี่มันอยู่ที่คู่เหมือนกันนะ
อ่าการส่งไงการส่งแบบว่าถ้าเป็น acting ก็ต้องอีกคนหนึ่งก็ต้องรับส่งกันให้ดีนะคะ
ว่า อืม แล้วออมสุชานี่เขาก็ เขาก็ดังมากในช่วงนี้เลย
โอ้ ใช
เต๋าได้ตัวมาเล่น
่
เอ็ม วี นี้ยิ่งทำให้เพลงเพราะเข้าไปใหญ่
เหมาะสมอ่ะนะติดตามนะคะ
นะครับ
ซิงเกิลใหม่นี้ติดตามด้วยให้กำลังใจหนุ่มเต๋ากันด้วยนะคะ ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง
ก่อนวันสุดท้าย
นั่นไง
จะมาถึง
<laughs> ไปดูให้เลือกระหว่าง จี ทเวนตี้ กับพี่เลินค่ะ
พี่เลินอยู่แล้วว่านะ จี ทเวนตี้ สิครับผม
อ่ะเลือก จี ทเวนตี้ ใช่ไหมคะ
ที่ชารออยู่ครับผม
อ่ะไปรอดูทิชากันดีกว่า ไม่พูดก็ได้ยินช่วงหน้ากลับมากับ Single Party ค่ะ
ครับผม